ข้ามมาที่เรื่องสินค้าเกษตรกันบ้างคุณผู้ชมตอนนี้เจอปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำนะคะ ทั้งข้าวรวมไปถึงราคาข้าวโพดด้วย อีกสิ่งหนึ่งก็คือมันสำปะหลังตอนนี้เกษตรกรเขาบอกว่าราคาต่ำที่สุดในรอบหลายปีแล้วนะคะ ก็มีปัญหาเหมือนกันจำเป็นต้องรีบเก็บไปขายถึงแม้ว่าราคาจะได้ไม่มากเท่าที่ต้องการนะคะ อย่างชาวบ้านที่ตำบลหนองบัวอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ต้องรีบเก็บหัวมันสำปะหลังไปขายให้กับลานมันในพื้นที่ ราคาที่ได้ก็ต่ำมากนะคะ
ครับ
กิโลกรัมละ 70 สตางค์ถึง1บาท50 สตางค์เท่านั้นต่ำกว่าปกติค่ะ ต่ำกว่าราคาที่ติดเอาไว้หน้าร้านด้วย คือผู้ประกอบการเขาก็จะอ้างนะคะว่าเชื้อแป้งไม่ได้บ้าง คุณภาพต่ำกว่าเท่าที่ควรบ้างนะคะ แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าคุณภาพเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมาเลย ตอนนี้ราคาขายเนี่ยขาดทุนแล้วนะคะ ถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงต้องรีบเก็บไปขายด้วย ก็บอกว่าส่วนหนึ่งคือต้องรีบเอาเงินไปชำระหนี้สิน มีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายในครอบครัว ก็เลยทำให้ชะลอการเก็บเกี่ยวตามที่ภาครัฐแนะนำก่อนหน้านี้ไม่ได้ หลายคนก็เลยบอกนะคะ บอกว่าอยากให้รัฐบาลออกมาช่วยหน่อย จะเป็นรัฐบาลหรือว่ากระทรวงพาณิชย์ก็ได้ พยุงราคามันสำปะหลังให้ไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ2บาท50 สตางค์ถึง 3 บาท แล้วก็อยากจะให้จ่ายเงินชดเชยนะคะ ช่วยเหลือไร่ละ 1,000 ถึง 2,000 บาทค่ะ นอกจากนี้หลายคนที่เอามาให้ดูนะคะ ก็ยังชี้ให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยไร่มันสำปะหลังมีปัญหาเชื้อราระบาดมากกว่า 5,000 ไร่ ผลผลิตเสียหาย ผลผลิตก็ผลิตได้น้อยอยู่แล้ว ราคาก็ต่ำอยู่แล้วนะคะ เกษตรกรเลยบอกว่าเดือดร้อนกันไปทั่วเลยค่ะ
ผลผลิตที่มันน้อยลงนะครับ จากปัญหาเชื้อรา นะครับ เชื้อรา ไม่รู้ว่าโรคเน่านะครับโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ก็รู้ว่ามันเป็นปัญหาตอนนี้โดยเฉพาะในเขตพื้นที่เสิงสางประคำ นะครับ แล้วก็โนนดินแดงบางส่วนนี้ประสบปัญหาเยอะ นะครับ ผลผลิตที่เคยได้ ต่อไร่นะครับ เคยจากไร่ละ5-6 ตัน 7 ตันนี่ก็เคยทำได้ ตอนนี้ไร่ละ3 ตันนี่ ก็ยังพูดเป็นปัญหานะครับ ไร่ละ3 ตันนี่ยาก นะครับ ซึ่ง ถ้าไม่ถึงไร่ละ3 ตันแล้วก็ผลเรื่องก็ประกอบกับเรื่องราคาตกต่ำด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ ปัญหาที่สำคัญที่สุดนะครับ เรื่องเชื้อรามันก็ยังพอแก้ไขได้นะครับ ถ้าขอให้พืชผลราคาดียังมีต้นทุนในที่จะมากำจัดเชื้อราได้ เรื่องรัฐบาลเรื่องเกษตรนะครับ ผมก็อยากให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ ซึ่ง
ตรงนี้ก็มีหลายเรื่องนะที่รัฐบาลต้องแก้ไขทั้งเรื่องของมันสำปะหลังนะฮะที่ชาวบ้านก็เดือดร้อน
ค่ะ
มีทั้งเรื่องข้าวโพดเมื่อวานนี้ก็มีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีข้าวเปลือกก่อนหน้านี้ที่พยายามจะแก้ปัญหา ก็เห็นที่นะฮะว่าตัวของราคาสินค้าเกษตรช่วงนี้คงจะต้องแก้กันอีกหลายเปราะพอสมควร